ชื่อระพีศักดิ์ระพีกันตะกวางนะครับ อายุ 40 ปี แล้วก็ตอนนี้อยู่ออสเตรเลียมา 7 ปีแล้วครับ ถือวีซ่านักเรียนครับ
So this is love, oh na na na. Promise to say oh na na na. Have all
ทำไมถึงอยากมาที่ประเทศออสเตรเลีย ก็เพราะว่าผมชอบประเทศออสเตรเลีย ที่เนี่ยมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เราก็มีเพื่อนจากหลากหลายประเทศด้วย และที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยครับเขาเปิดโอกาสในเรื่องของเพศ LGBTQ และก็มีข้อกฎหมายรองรับในการสมรสในเพศเดียวกันด้วยครับ ปัจจุบันผมทำงานร้านอาหารไทยพาร์ทไทม์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Australian International College เรียนในส่วนของ Commercial Cookery ครับ เพราะว่าผมอยากเป็นเชฟ และอาชีพเชฟสามารถที่จะต่อยอดมาเป็น Permanent Visa ในอนาคตได้ด้วยครับ ทำไมถึงเลือกมาใช้บริการของ AustralianCentre ก็เพราะว่าที่ AustralianCentre เนี่ยเขามีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน รู้ลึกรู้จริงที่สำคัญเนี่ยครับเขามีความเป็นมืออาชีพ มีความมั่นคง มีความน่าเชื่อถือและไว้ใจได้ครับ ความประทับใจที่มีต่อ AustralianCentre ก็เพราะว่าพี่ๆทีมงานทุกคน พี่ๆเอเจนต์ทุกคนเขาให้ความช่วยเหลือ support เราตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อันนี้อุ่นใจมากจริงๆครับ การใช้ชีวิตในเรื่องของการเรียน การทำงาน และการท่องเที่ยวในออสเตรเลีย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับ มันไม่ได้เครียด ผมรู้สึกว่าเราสนุกกับมันมากกว่า เราเรียนแค่ 2 วันต่อ week เวลาที่เหลือเราก็ทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็วันหยุดเราก็สามารถไปเที่ยวในที่ต่างๆ ที่เราไม่ได้เคยไป โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ life balance ดีมากครับ คนที่อยากจะทำวีซ่ามายังประเทศออสเตรเลียนะครับ ผมอยากให้ลองศึกษาหาข้อมูลของบริษัทเอเจนต์ให้ดีๆ เพราะว่าปัจจุบันนี้มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเลือกบริษัทที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน มีความมั่นคง มีความน่าเชื่อถือและไว้ใจได้ ซึ่งคุณจะไม่ต้องเสียทั้งเงิน ไม่ต้องเสียทั้งความรู้สึก ไม่เสียอะไรเลย อย่างเช่น AustralianCentre นี่แหละครับ
AustralianCentre ผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษา